สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง พามายามลอบครับผม สองมือสองคืน ไปครับ หลังจากงวดที่แล้วบ่ถือครับผม งวดนี้ฝนตกใส่สองมือมาไปลุ้นกันครับพี่น้อง ตอนเช้าเลย ไปลุ้นหลังแหลกกันฝนพี่น้อง น้ำขึ้นฝนตก ก็ลองเบิ่งพี่น้อง ว่าจะหมานบ่ บ่มีเวลามาย่ำแรงครับผม ย่ำแรงก็ไปสมงาน นี่ครับหลังแรก มีห้อยดุงบ่ อู้ปลาตายพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่มีครับพี่น้อง ปลาซักเกอร์ตาย ไปนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาเมียน โอ้ยพี่น้องเอ้ยคือบ่ดอก หลังแรกก็แห้วแล้ว หลังสองเบิ่ง หมดป่าแล้วบ่จะได้ หลังสองนี่ก็จมคักเลยพี่น้องเอ้ย หมดป่าแล้วบ่ หึ หลังนี้ก็จังเด่น โอ้ย ปลาข้างดำสองตัวพี่น้องเอ้ย ไว้นี่ก่อน ปลาคอปลานิ่นหมดแล้วบ่พี่น้อง หลังนี้หลังให้ไหล บ่ได้หลังนี้คือว่าจบ พี่น้องมีห้อยดุงบ่ พี่น้อง มาลุ้นน้ำกันครับผม อืมอืมอืม อืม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  โอ้ ขอหน่อยตัวหนึง นี่ ขอหน่อยตัวหนึงพี่น้อง อ่ะ นี่ปนนี่หรอกพี่น้องเอ้ยขอหน่อยตัวหนึงครับผม โอเคครับผม แล้วแหละครับ ขอหน่อยตัวหนึงครับไป ปลากระตับ โอเคครับ